บทที่108บทเพลงคุ้นหู ทันใดนั้นก็มีเสียงแหลมๆของขันทีรายงานว่า ฮ่องเต้เสด็จ ฮองเฮาได้ยินดังนั้นก็รีบนั่งตัวตรงทันทีส่วนซีหยุนจือรีบลงไปคุกเข่าข้างหลังฮองเฮา ตั้งแต่งานเลี้ยงประกาศเกียรติคุณในครั้งนั้นซีหยุนจือก็ไม่ได้พบกับฝ่าบาทอีก เมื่อคิดถึงตอนที่อีกฝ่าย ยังอยู่ในเมืองลั่วหยางแล้วกอดนางคณิกาของใต้เท้าหยางท่าทางแตกต่างจากวันนี้อย่างสิ้นเชิงฮองเต้ดูสง่างามและภูมิฐานกว่าแต่ก่อนมาก ขอฝ่าบาททรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นหมื่นปี เมื่อทั้งสองทำความเคารพเสร็จก็ได้ยินฮ่องเต้ตอบกลับด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม ลุกขึ้นได้ ซีหยุนจือและฮองเฮาจึงได้ลุกขึ้นยืนฮ่องเต้ไม่ได้พูดกับฮองเฮาแต่กลับมายืนตรงหน้าซีหยุนจือแล้วพูดกับนางว่า ตอนแรกข้าตั้งใจจะมาเดินเล่นที่อุทยานไม่คิดว่าจะได้เจอฮูหยินที่นี่ ข้ายังอยากขอบคุณเจ้า ที่ไปส่งพวกเราที่ศาลาริมทางด้วยตัวเอง ซีหยุนจือยิ้มอย่างนุ่มนวลก้มหน้าก้มตาตอบว่า ฝ่าบาทจะได้เกรงพระทัยเลยเพคะ เรื่องในวันนั้นหม่อมฉันทำไปในฐานะสหายคนหนึ่งฮองเฮาเองก็พูดถึงเรื่องนี้หลายครั้งจนหม่อมฉันเริ่มทำตัวไม่ถูกแล้วเพคะ <laughs> ทั้งทุนทรัพย์ที่ฮูหยินสนับสนุนก็ดีทั้งอาหารที่ป้อนพวกเราที่ศาลาริมทางก็ดี ข้าจะไม่มีวันลืมความดีของฮูหยินเลย ข้าจะจดจำความดีของฮูหยิน และประกาศให้ผู้คนรับรู้ทั้งแผ่นดิน เสียงหัวเราะอย่างเบิกบานของฮ่องเต้ดังก้องอุทยานฮองเฮาที่ยืนอยู่ด้านข้างที่มีสีหน้าบึ้งตึงแต่ยังคงรักษาท่าทีสงบเสงี่ยมเรียบร้อย ซีหยุนจือเพียงยิ้มเล็กน้อยไม่รู้ว่าควรจะตอบฮ่องเต้อย่างไรดีแต่เมื่อเห็นว่าฮองเฮามีสีหน้าไม่ค่อยดีนัก นางก็ไม่อยากอยู่นานกว่านี้จึงได้ขอตัวลากลับ ฮองเต้พยักหน้าอนุญาตก่อนจะมองตามหลังซีหยุนจือจนลับตาไปด้วยรอยยิ้ม ไม่มีใครรู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ฮองเฮาที่นั่งอยู่ด้านข้างเห็นท่าทางที่ฮ่องเต้มีต่อซีหยุนจือ ดวงตาของนางก็ฉายแววชิงชังออกมา เมื่อกลับมาจากวังซีหยุนจือก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดสบายแล้วออกไปที่คฤหาสน์หลานฟู่ช่วงนี้กิจการซื้อขายบ้านทำกำไรให้ซีหยุนจือได้มากซึ่งเป็นผลพลอยได้จากการที่ฮ่องเต้องค์ใหม่ขึ้นครองบัลลังก์ เป็นเหตุให้สถานการณ์บ้านเมืองเกิดการเปลี่ยนแปลง ทั้งที่มีคำสั่งโยกย้ายขุนนางบางส่วนออกจากนอกเมืองและมีขุนนางบางคนได้ย้ายกลับมาในเมือง ทำให้มีคนที่ต้องการซื้อและขายบ้านเพิ่มมากขึ้น เป็นซีหยุนจือรับซื้อบ้านเหล่านั้นเพื่อมาขายต่อซึ่งการซื้อขายแต่ละครั้ง ทำรายได้ให้นางอย่างมหาศาล ต้นเดือน 8 ปูฐานได้รับคำสั่งจากฮ่องเต้ให้ดูแลกรมอาญา ทำหน้าที่ปราบจลาจลและปราบกบฏ ด้วยภาระหน้าที่ที่เพิ่มขึ้นทำให้เขากลับบ้านดึกเป็นประจำ กลางเดือน 8 เมื่อถึงเวลาของการเลือกสนม เนื่องจากฝ่ายในมีฮองเฮาเป็นผู้ดูแลเพียงคนเดียว นางจึงยุ่งอยู่กับการเตรียมงาน จนไม่มีเวลาทำเรื่องอื่น ภายใต้ความช่วยเหลือจากกรมพิธีการ พวกเขาก็ได้คัดเลือกสาวงามที่มีลักษณะรูปร่างและหน้าตาที่โดดเด่นออกมาได้15 นาง เพื่อปฏิบัติรับใช้ฮ่องเต้ ในจำนวนสาวงามเหล่านั้น มีคนของอุปราชเฮ่อเหลียนเฉิง นามว่าเฮ่อเหลียนโย่ได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระสนม และยังมีหนี่หลานจิน คุณหนูรองตระกูลเสนาบดีฝ่ายซ้าย ก็ได้รับแต่งตั้งด้วยเช่นเดียวกัน ที่เหลือเป็นเหมยเหลิน ในบรรดาสตรีทั้งหมด มีหญิงงามคนหนึ่งที่ฮ่องเต้เลือกไว้ปฏิบัติส่วนพระองค์ นางก็คือน้องสาวของฮูหยินผู้ตรวจการฝ่ายซ้าย ซีหยุนถง ในพิธีคัดเลือกพระสนม ฮ่องเต้พินิจพิเคราะห์ซีหยุนถงอยู่นาน ก่อนจะบอกว่า พอใช้ได้ เลือกไว้ ดังนั้นด้วยความที่ซีหยุนถงเป็นลูกพี่ลูกน้องกับฮูหยินผู้ตรวจการฝ่ายซ้าย และเป็นคนที่ฮ่องเต้เลือกด้วยตัวเองทำให้ซีหยุนถงกลายเป็นนางในที่โดดเด่น และสุดท้ายนางก็กลายเป็นที่โปรดปรานมากที่สุดในบรรดาสนมใหม่ทั้งหมด วันต่อมาฮ่องเต้ก็ได้แต่งตั้งให้ซีหยุนถงเป็นถงกุ้ยเหลินเพียงหนึ่งเดียวในฝ่ายใน หลังจากปู้ฐานเข้ามาทำงานในกรมอาญาได้1 เดือน ซีหยุนจือก็มักได้ยินข่าวคราวไม่ค่อยดีเกี่ยวกับสามีเป็นประจำ ทว่าก่อนหน้านี้ปู้ฐานได้บอกกับนางให้เตรียมใจไว้แล้ว ดังนั้นเมื่อได้ยินข่าวลือเหล่านี้ นางจึงไม่รู้สึกแปลกใจเท่าใดนัก ตามปกติแล้วหากปู้ฐานไม่ได้ส่งคนมาบอกว่าจะไม่กลับบ้าน วันนั้นนางก็จะรอจนกว่าเขาจะกลับ ไม่ว่าจะดึกแค่ไหนก็ตาม เมื่อปู้ฐานกลับมาถึง ทั้งสองก็จะสนทนากันเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน จากนั้นจึงค่อยพักผ่อน วันนี้ปู้ฐานสั่งให้คนมาบอกว่า ที่กรมอาญามีเจ้าหน้าที่สอบสวนรับสินบน เย็นนี้เขาจะไม่กลับบ้านเพราะต้องสอบสวนเรื่องนี้ต่อและค้างคืนที่นั่น เมื่อซีหยุนจือกล่อมเสี่ยวอันหลับไปแล้ว นางจึงกลับไปพักผ่อนที่ห้องของตน ขณะที่กำลังเดินกลับ จู่ๆก็มีเสียงขลุ่ยแววออกมาท่ามกลางความเงียบสงัด เสียงนั้นช่างอ่อนหวานทว่าแฝงไปด้วยความเศร้าสะเทือนใจ หญิงสาวตั้งใจฟังอยู่ครู่หนึ่ง รู้สึกว่าบทเพลงนี้ช่างคุ้นหูเหลือเกิน นางยังไม่ทันได้ทบทวนให้ถ้วนที ก็เหลือบเห็นสีเจิง ที่ยืนเอามือไพล่หลังฟังเสียงนั้น อย่างตั้งอกตั้งใจเสียก่อน ท่านพ่อ ซีหยุนจือส่งเสียงเรียกพลางเดินเข้าไปหา ทว่าสีเจิงไม่ได้ยินเสียงเรียกของนาง เขายังคงหลับตาฟังเพลงขลุ่ยอย่างเคลิบเคลิ้ม เมื่อซีหยุนจือเห็นบิดาของตนกำลังดื่มด่ำกับบทเพลง จึงเพิ่งนึกขึ้นได้ว่านี่เป็นเพลงขลุ่ยที่ท่านแม่ชอบเป่าที่สุด ท่านพ่อ นี่คือ ซีหยุนจือจำชื่อบทเพลงไม่ได้ แต่แน่ใจว่านี่เป็นบทเพลงที่ท่านพ่อเคยเขียนให้ท่านแม่ ซึ่งผู้ที่รู้จักบทเพลงนี้จะมีเพียงท่านพ่อ ท่านแม่ ตัวนางและหยุนหลานเท่านั้น ในเมื่อแม่ของนางได้จากไปแล้ว ถ้าเช่นนั้นบทเพลงนี้ดังมาจากที่ไหนกัน ซีหยุนจือเห็นว่าบิดาของตนกำลังตกอยู่ในภวังค์แห่งท่วงทำนอง โดยไม่มีท่าทีว่าจะเสาะหาที่มาของเสียง นางก็รีบเดินเข้าไปในห้อง และหยิบเสื้อคลุมมาสวม จากนั้นก็เดินออกจากจวนแม่ทัพไป โดยไม่ได้เรียกผู้ติดตามไปด้วยแม้แต่คนเดียว เนื่องจากจวนแม่ทัพอยู่เขตชานเมือง ทางด้านทิศเหนือ และมีอาณาบริเวณที่กว้างขวาง ซีหยุนจือจึงสามารถแยกแยะที่มาของเสียงขลุ่ยได้อย่างชัดเจน นางตรงดิ่งไปยังทิศทางของเสียงขลุ่ยนั้นทันที หญิงสาววิ่งจากทางเหนือของทางเขตชานเมือง จนมาถึงทะเลสาบรื่อเย่ที่อยู่กลางเมือง เสียงขลุ่ยก็ยังดังอยู่ หญิงสาวยืนอยู่กลางสะพานข้ามทะเลสาบ พยายามจับทิศทางของเสียงนั้นอีกครั้ง นางรู้สึกได้ว่าตนเองกำลังเข้าใกล้แหล่งกำเนิดของเสียงขลุ่ยเข้าไปทุกที แต่ตอนนี้ริมทะเลสาบรื่อเย่กำลังจัดประเพณีลอยโคม ซึ่งเป็นงานรื่นเริงของชาวบ้าน อีกทั้งยังมีเสียงจอแจของผู้คนที่สัญจรผ่านไปมา ดังกลบเสียงขลุ่ยที่ได้ยินก่อนหน้า จนทำให้ยากที่จะติดตามหาที่มา ทันใดนั้นเองเสียงขลุ่ยก็หยุดลง ซีหยุนจือหันซ้ายหันขวาอยู่กลางสะพาน อย่างจนปัญญา ท่าทางกระวนกระวายใจของนาง กลายเป็นจุดสนใจของผู้คนที่อยู่โดยรอบ หยุนหลาน ต้องเป็นหยุนหลานแน่ๆ นางยืนอยู่บนสะพานครู่ใหญ่ แต่ก็ไม่ได้ยินเสียงขลุ่ยนั้นอีก บรรดาคนที่มาลอยกระทงดอกบัว ต่างพากันแยกย้ายกลับบ้าน ผู้คนจึงเริ่มบางตา ซีหยุนจือยืนพิงราวสะพาน เฝ้ารอการปรากฏตัวของผู้ที่นางรอคอยมาตลอดชีวิต ทว่าสุดท้ายก็ต้องเดินกลับบ้านไปพร้อมกับความผิดหวัง เพราะกำลังเดินอย่างสิ้นหวัง หญิงสาวจึงไม่ทันระวังศีรษะ ก็เลยไปชนกับแผ่นอกกว้างของคนผู้หนึ่งเข้า เมื่อเงยหน้ามองก็ต้องตกใจ จนผงะถอยหลังไปสองก้าว สะดุดเข้ากับก้อนหินบนสะพาน จนซวนเซหงายหลัง ทว่าแขนกำยำของชายคนนั้น กลับยื่นมาโอบเอวนางไว้ได้ทัน ช่วยให้นางไม่ล้มไปกองกับพื้น ทันทีที่ซีหยุนจือยืนได้มั่นคงแล้ว นางก็รีบปัดมือที่เกาะเอวตนเองออก และหันไปมองสำรวจพื้นด้านหลัง จากนั้นก็รีบก้าวถอยหลังไปอีกหลายก้าว พยายามรักษาระยะห่างกับคนผู้นั้น ฮูหยินจะกลัวข้าทำไม ข้าเพียงแต่เกรงว่าท่านจะล้มเท่านั้นเอง ซีหยุนจือรู้สึกระแวงชายที่อยู่ตรงหน้า เขามักจะยิ้มกรุ้มกริ่มใส่นางทุกครั้งที่เจอ แววตาแฝงความเจ้าชู้ชัดเจน หญิงสาวพยักหน้าให้เขาทั้งที่ยังหวาดระแวง ขอบคุณหัวหน้ากู้ ข้าขอตัวลาก่อน ฮูหยินเดินทางปลอดภัย ข้าเองก็ขอลาเช่นกัน กู้หลานยิ้มให้ โดยไม่ได้กล่าวอะไรอีก และเดินเฉียดร่างนางไป สายตาซีหยุนจือบังเอิญสังเกตเห็นขลุ่ยหยกห้อยพู่สีชมพู ที่อยู่ในมือเขา ก็รีบตะโกนเรียก ช้าก่อน กู้หลานชะงักฝีเท้า หันกลับมามองด้วยสายตาสงสัย พูดแกมหยอกว่า มีอะไรขอรับฮูหยิน ท่านสนทนากับข้า ไม่กลัวว่าท่านแม่ทัพปู้จะเข้าใจผิดเอาหรือ ซีหยุนจือจ้องมองขลุ่ยในมือเขา โดยไม่สนใจประโยคเกี้ยวพาราสีก่อนหน้านี้ ชี้ไปที่ขลุ่ยแล้วถามว่า เหตุใดท่านจึงมีขลุ่ยเหล่านี้ กู้หลานเห็นว่านางมีสีหน้าประหลาดใจ เขาก็เลิกคิ้วแล้วยื่นขลุ่ยมาให้ ก็แค่ขลุ่ยเหล่าเดียว หากฮูหยินชอบก็เอาไปเถิด ซีหยุนจือมองขลุ่ยที่เขายัดใส่ในมือนาง เวลาอย่างนี้หญิงสาวไม่รู้ว่าควรจะพูดอย่างไรดี มีเพียงภาพในอดีตที่ผุดขึ้นมาในความทรงจำ ตอนนั้นท่านแม่กำลังเป่าขลุ่ย ขณะที่ท่านพ่อดีดพิณ ส่วนนางและหยุนหลานวิ่งเล่นไล่จับผีเสื้ออย่างมีความสุข เครื่องดนตรีที่ท่านแม่ชอบที่สุดก็คือขลุ่ยหยก และที่ปลายขลุ่ยหยกเหล่านั้นยังห้อยพู่สีชมพูไว้ด้วย เมื่อนางได้สติอีกครั้ง กู้หลานก็เดินจากไปแล้ว ผู้ที่มาลอยโคมต่างก็ทยอยกลับเช่นกัน จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ